สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่เว็บไซต์ SK Ball นะครับผม วันนี้นะครับเป็นวันพุธนะครับ สิบเอ็ด ตุลาคมนะครับ วันนี้ฟุตบอลก็ อาจจะไม่ได้มีเยอะนะครับ อย่างที่ทราบกันว่าเป็นสัปดาห์ของเกมทีมชาตินะครับ แต่ว่าวันนี้เรื่องของทัศนะนะครับ สองคู่ ประจำวันก็เก็บมาฝากกันเหมือนเดิมนะครับผม อ่ะไปดูที่คู่แรกก่อนนะ ไปดูฟุตบอลสโมสรก่อนแล้วกันนะ ยิมเบอร์หนึ่งคู่วันนี้นะ จะเป็นเกมระหว่าง อ่านองซี่ครับ เจอกับเลสตาในฟุตบอลแชมเปี้ยนวัน นะครับผม อ่า ตอนนี้นะครับในลีกสามของฝรั่งเศสนะครับ ก็จะเป็น อ่านองซี่ครับอยู่อันดับที่ สิบสอง นะครับ แข่ง เก้า นัดมี เก้า คะแนนนะครับ ส่วน เลสตาครับเป็นจ่าฝูงนะครับ ยี่สิบสี่ คะแนนจาก เก้า เกมนะครับ ผลงานค่อนข้างยอดเยี่ยมนะครับ ก็คือตามสภาพเลยนะครับ เลสตาเนี่ย ชนะมาติดต่อกัน รัวๆเลยนะครับ เจ็ด นัดนะครับ หลังจากที่แพ้ไปในเกมนัดที่สองของฤดูกาลนะครับ ผลงานดีมากนะครับ ยิงประตูได้อย่างต่อเนื่องแล้วก็เสียประตูน้อยมากๆจริงๆนะครับ ตรงกันข้ามกับนองซี่นะครับ ที่วันนี้เป็นเจ้าถิ่นนะ แต่ว่า ชนะแค่นัดเดียวครับ จาก หก นัดหลังสุดแล้วก็แพ้มา สาม เกมรวดนะครับ วันนี้ต้องบอกว่าโอเคแหละอาจจะได้เปรียบนะกับเรื่องของการได้เล่นในถิ่นที่คุ้นเคย แต่ว่าการเจอกับเลสตาก็ถือว่าเป็นรองทั้งเรื่องของผลงานแล้วก็ชื่อชั้นนะครับ ซึ่งการเจอการพักหลังนะครับสองนัดที่ผ่านมาในฤดูกาลที่แล้วนะครับ ก็เป็นทางฝั่งของ เลสตาที่ชนะทั้งไปทั้งกลับเลยนะครับ วันนี้ผมมองว่าภาษีของทีมเยือนก็ยังดูดีกว่าในเรื่องของผลงาน แล้วก็เรื่องของความมั่นใจนะครับ วันนี้เลสตาไปเยือนกับราคา ศูนย์จุดสองห้า นะครับ แค่ชนะก็ได้เฮแล้วผมคิดว่าเกมนี้ไม่น่ายากนะครับ ก็ให้เลือกต่อที่เลสตาไปเลยดีกว่านะครับ ส่วนอีกคู่หนึ่งไปดูที่ฟุตบอลทีมชาตินะ แต่ว่าจะเป็นชุดเด็กนะครับ จะเป็นเกมระหว่าง อ่าอังกฤษชุด ยู สิบเก้า ปีครับ จะพบกับมอนเตเนโกรชุด ยู สิบเก้า ปีเหมือนกันนะครับ เกมนี้จะเป็นเกมฟุตบอล ยูโรนะครับ ในรอบคัดเลือกนะครับ รุ่นอายุ ไม่เกิน สิบเก้า ปีนะครับ เป็นนัดแรกของรอบแบ่งกลุ่มเลยนะครับ ก็ อ่า อังกฤษเหนือกว่าครับ ด้วยเรื่องของประสบการณ์และก็ชื่อชั้นอย่างแน่นอนนะ ผลงานที่ผ่านๆมาก็ จับต้องได้มากกว่านะครับ อ่าที่ผ่านมาเนี่ยอาจจะเป็นเกมอุ่นเครื่องซะเยอะ แต่ว่าส่วนใหญ่อังกฤษเนี่ยเจอกับทีมใหญ่มาเยอะนะครับ ก็อาจจะไม่ได้ผลที่ดีเท่าไหร่ แต่ว่าถ้าเกิดเป็นในการเตะ ฟุตบอลยูโร รอบคัดเลือกเนี่ยชุดเด็กเนี่ย ช่วงหลังมานี้นะครับอังกฤษ ชนะมารัวๆเลยนะครับตลอดช่วงสิบสองนัดที่ผ่านมานะครับ แพ้ไปเกมเดียวคือการแพ้ไอซ์แลนด์ ศูนย์หนึ่ง นอกนั้นอีกสิบเกม ชนะแล้วก็เสมออีกหนึ่งนะครับ ส่วนมอนเตเนโกรครับผลงานก็ไม่ได้ไม่นอนนะเจอกับทีมที่อยู่ในเวเดียวกันถือว่าสู้ได้แต่ว่าถ้าเกิดเจอกับทีมที่อ่าเหนือกว่า นะครับก็มักจะเพลี่ยงพล้ำไปเสมอเลยนะครับซึ่ง สถิติการพบกันที่ผ่านมาครับอังกฤษเหนือกว่าคมกว่าชัดเจน นะครับผม การเจอกันช่วงหลังนะครับ สามสี่ นัดที่ผ่านมาตลอดช่วงสิบสองปีเนี่ย อังกฤษไม่แพ้เลยนะครับเป็นการชนะสามเสมอหนึ่งนะครับซึ่งการชนะก็ มีอยู่สามเกมที่ ชนะได้ด้วยระยะห่างสองประตูขึ้นไปทั้งนั้นเลยนะซึ่งวันเนี้ยถ้าดูตาม แฮนดิแคปที่เปิดมานะครับอังกฤษเหนือกว่า หนึ่งจุดเจ็ดห้า ก็ต้องการเงื่อนไขคือสองประตูนะครับผมเชื่อว่า ก็น่าจะทำได้นะด้วยความที่ผลงานแล้วก็คุณภาพนักเตะดีกว่า น่าจะผ่านได้ในเกมนี้สำหรับอังกฤษ ยู สิบเก้า ปีนะครับ สรุปสองคู่ในวันนี้นะครับที่ให้เลือกเชียร์กันนะก็จะมี ในส่วนของอังกฤษ ยู สิบเก้า ครับแล้วก็อีกคู่หนึ่งจะเป็นเลสตาร์ในฟุตบอลลีกสามของฝรั่งเศสนะครับผมอ่ะนี่เป็นสองคู่ที่คัดมาฝากกันในวันนี้ สวัสดีครับ